เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนไปไหนไอ้กล้วยไปไหนแล้วไอ้กล้วยไปไหน
สงบวิจิตนาพิจวนมองไอ้หนุ่มวังทองลงเมืองพิจิตร แต่สาวลงใจใกล้ชิดเราเมืองพิจิตรอันนี้ฉันละไหว ไอ้โอ้ยอย่าทักสักทีเลย
มานั่ง ไว้ใจไม่ได้เลยสองคนนี้
มึงจะไปไหนแก้ว
จะไปเข้าห้องน้ำ
มึงอย่านู่นห้องซ่อนกลิ่นอยู่นู่น
ห้องน้ำตรงนู้นก็มี
มึงอย่ามาเหลี่ยมมึงจะไปหาน้องซ่อนกลิ่นเปล่า
ผมบอกผมจะไปเข้าห้องน้ำไมู่รู้
ซ่อนกลิ่นแฟนก ไม่ มึงอย่าพูดไอ้แก้ว
ไม่รู้
อยากยาไงมึงอะ
หาว
หาวนั่นแหละอยาก
เอาละครับจบพวง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
กูรักมึงนะทั้งคู่เลย ไปไหนไปด้วยกันตลอดไม่เคยทิ้ง ขนตาบนขนตาล่างติดกันแล้ว ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห ด้วยความฉลาดของเจ้าแก้ว ไอ้พวงดู ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
ยังไม่
เฮ้ย
วันนี้มาไวตกใจ
เอาแล้วด้วยความฉลาดของเจ้ากล้วย ให้ เอาเชือกคล้องคอไอ้เก่งไว้
มึงอะไม่ได้เป็นอะไรหรอกมึงอะกวนส้นตีน
เฮ้ย
รู้มาก ไอ้ที่กูนี่เอาตาปิดเลย ไอ้แก้วรอกูด้วย
ลองมาดู
ฮะสะดุ้งตื่นหรือนี่
เฮ้ยไปไหนเพื่อนแล้ว
ไม่มีใครอยู่เลยไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ต้องไปดูก่อน
แสดงว่ารู้เลยตาม
อีหนูอยู่ห้องไหมล่ะลูก
คุณพ่อคะ
อ้าว
เป็นอะไรเนี่ยคะคุณพ่อ
โอ้ยปวดท้องจังเลยเนี่ยไม่รู้กินอะไรเข้าไปนะลูก
อ้าว
อีพี่มึงสองตัวไปสามตัวไปไหนก็ไม่รู้
แล้วไหวไหมคะ
อีหนูว่างไหมเนาะ
หนูว่างค่ะคุณพ่อ
ไปหาหยุกหายายพ่อกินหน่อยสิ แล้วพ่อขอยืมที่ห้องเองนอนหน่อยได้ไหมลูกเหรอ
นอนรอก่อนเลยนะคะเดี๋ยวซ่อนกลิ่นจะรีบมาเลยค่ะคุณพ่อ
รีบไปแล้วรีบมา
ค่ะ
ถึงแล้วมาปลุกพ่อแล้วกันนะลูก
รอก่อนนะคะ
โอ้ยตายแล้ว
ซ่อนหาก็ซ่อนหาไม่ได้เรื่องเลย
กิน ซ่อนกลิ่น พี่เอง ฮูฮู ฮูฮู นี่อะไรอ่ะ ไม่ ขี้เล่นจังเลยอ่ะ กิน กิน เบาๆนะรู้เปล่า อย่าร้องนะเดี๋ยวให้ตังค์กินนม พี่เอง ได้ใช่ไหม พี่ไม่เกรงใจแล้วนะเก่งนะ กินเหมือนยำขนมจีนเลยอ่ะ หิวข้าวอ่ะ กินพี่หิวข้าวอ่ะ นิ่งๆนะลูกกิน กินใจเป็นเพื่อน ยังเด็กอยู่ นายครับขอเพลงแบบปลุกอารมณ์ผมหน่อย พ่อตายเหรอ เพลงปลุกอารมณ์อะต้อม
เนี่ยปลุกอารมณ์ปลุกอารมณ์
ไหน
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยปลุกอารมณ์
ปลุกอารมณ์อะไรของมึง อันนี้เพลงปลุกผีเปล่า เอาดีๆเนี่ยต้อมแม่จริงๆเชียว ขอเพลงแบบปลุกอารมณ์หน่อย รักกินสุดหัวใจ นี่ถ้าตดอีกวัวพัตเตอร์แปะตูดไม่กิน นอนนะกินนะ เหม็นนะ วันนี้กลิ่นไม่ค่อยดีเลย วันนี้มีแค่เราสองคน ตดแบบไม่ขี้ดีกว่า อะไรจะขนาดนั้นไม่คุณเลย
มาแล้วครับทางด้านเจ้า
ไปผิดห้องซะได้ ดีแล้วก็ไม่ตื่นกันถ้าไม่งั้นนะวุ่นทั้งบ้านแน่ๆต้องห้องนี้แน่เลยห้องน้องซ่อนกลิ่น พี่ขอโทษนะซ่อนกลิ่น
ผลักบานประตูให้เปิด ถึงกับตกใจครับ
ไอ้กล้วย ซ่อนกลิ่น
มองเห็นเจ้ากล้วยนอนอยู่ คิดว่ามาก่อน
ซ่อนก เป็นตัวอิจฉา เป็นได้แค่ตัวอิจฉา พระเอกในใจแก้วตา เหมือนเทวดา วางใจ อยากเป็นตัวโกง ชุดเธอพรากเขาให้ไกล ที่สุดแล้วใจ ทำได้แค่แอบอิจฉา
พี่แก้ว
ซ่อนกลิ่น
จ้ะพี่ นี่พี่ไม่หลับไม่นอนหรือยังไงมาทำอะไรที่หน้าห้องซ่อนกลิ่นนะจ๊ะ
แล้วซ่อนกลิ่นมันมาตรงนี้นานหรือยัง
เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เองจ้ะ
เพิ่งมาเหรอ
จ้า
แล้วซ่อนกลิ่นไปไหนมา
ซ่อนกลิ่นไปในครัวมาจ้ะพี่
ไปทำอะไรในครัวจ๊ะ
พอดีว่าคุณพ่อน่ะแกปวดท้องหนักซ่อนกลิ่นก็เลยไปต้มยาให้คุณพ่อนะจ้า
พ่อกอบไม่สบายเหรอ
จ้า
พ่อกอบไม่สบาย แล้วคุณพ่ออยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องจ้ะพี่
ฮะ
พี่มีอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรซ่อนกลิ่นจะเข้าไปหาคุณพ่อจ้า
อย่าเดี๋ยวซ่อนกลิ่นเดี๋ยวพี่เข้าไปดูให้
ทำไมล่ะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่เข้าไปดูให้ซ่อนกลิ่น
แต่ว่า
ไปดูต้มน้ำใช่ไหมไป
คุณพ่อเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรจ้ะไปดูยาก่อนน้ำเดือดแล้ว
เสียงอะไร
เดี๋ยวพี่เรียกนะเดี๋ยวพี่เรียก เฮ้ยไอ้กล้วย
มึงมาทำไมมึงมาทำไมบ้านห้องซ่อนกลิ่นบ้านห้องเขา
มึงมาเชิดละครโจหลุยเลยตอนนี้เนี่ย ไม่เอาออกได้ดี
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน ไอ้กวง
มึงมาหาซ่อนกลิ่นได้ไหม
มึงต้องไปพิสูจน์อะไรกับกูพิสูจน์ความจริง
ความจริงอะไรความจริงคือมึงมาแล้ว
ในห้องซ่อนกลิ่น ยังไม่ได้เข้าไปเลย ได้ยินเสียงมั้ย
เขาเล่นหมากเก็บกันบ้าง
ไม่ใช่
เกิดอะไรขึ้น โอ้โหซ่อนกลิ่นเข่าสูงจัง ไอ้โอ้ย ไอ้โอ้ย มึงทิ้งสุกก่อนหาม มึงทำลายจิตใจกูไอ้ ไอ้ควาย
นี่ มึงเรียกชื่อมันชัดๆสิ
ไม่ได้กูเสียใจอยู่ น้ำมูกมันขึ้นจมูก ไอ้ควาย
อย่าเสียใจไปเลย แก้ว กูห่วง ซ่อนกลิ่นเป็นเมียกูละ ไหวนะไม่ทันไหวคันลมเป็นต่อรูปเราเป็นรอง กูสัญญาว่ากูจะดูแลน้องซ่อนกลิ่นให้เท่ากับจีอุ๋ย
มึงไหวปะเนี่ย
ไหว
ไม่เป็นไรเพื่อน โอเค
เฮ้ย โอ้ยเอ้ย
อะไรกระทุ้งไม่ได้นะสะกิดไม่ได้นะ
เข้าใจใหม่ๆก็อย่างเงี้ยแหละ
รักเมีย
เออ ไม่เป็นไรกูยอมแพ้ก็ได้
ดีแล้ว
ขอให้มึงมีความสุขแล้วกัน
เราต้องอยู่ด้วยกันสิเพื่อน
ขอบใจมากนะไอ้กล้วยนี่มึงทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ให้หนูตกถังข้าวสาร เป็นลูกเขยตะกอบกูไม่ทิ้งมึงแน่นอนเพื่อนอยู่ด้วยกัน
ไม่
ไปเอาลิโพไป
เอาลิโพ
ลิโพกับไข่ลวก
เอากี่ขวด
ลิโพเอามาสัก12 โหล
เดี๋ยวก็ช็อกหรอกเออเดี๋ยวเอามาให้รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เดินกินกับกู
มึงจะร้องไห้อะไรไปได้แล้ว
กูไม่ไป
กูจะอยู่กับเมียกู
ไอ้
ไอ้กวง
ไม่
กวงจะออกไม่ออก
กูไม่ออก
ถ้ากวงไม่ออกกวงจะได้เห็นภาพบาดตาบาดใจ
โอ้โห
กวงจะออกไม่ออก
กูไม่ออก
ไม่ออกหรอกกวง ไอ้กวงไปได้แล้วกูเริ่มจุกแล้ว กวงออกไป
ไม่ออก กูไม่ออกแน่จริงมึงทำอีกดิ
มาเร็ว เร็วช่วยกิน
ไอ้กวงกูก็เหม็นเป็นนะ
ไม่เร็ว ฮะ
เห็นอะไรเงียบไว้ก่อนนะ
จ้ะ
จ้ะค่อยๆเข้ามาค่อยๆ
มึงทำกับซ่อนกิ่งอย่างนี้ได้ยังไง ซ่อนกิ่งซ่อนกิ่ง
ซ่อนหาซ่อนแอบ
อะไรนักหนาเนี่ยกูจะอยู่กับเมียกูเนี่ย
แล้วมึงเอาผ้าคลุมซ่อนอะไรไว้อะ
อืม
อะไร
เร็ว
มึงนี่มีปัญหาเยอะอะไรนักหนาวะ ไม่ อ๋อซ่อนกิน
ซ่อนหาซ่อนแอบ
อยู่ครบเลยเหรอ เนี่ย
อืม
ไม่นะ ไม่นะ สาธุจะหลอด
ไปเรียกเขาทำไมอ่ะ
ถูตลอด
จำวัดไปแล้ว
จะหมูจะหมาจะกาจะไก่จะเหี้ยอะไรก็ได้ ไอ้กูเป็นอย่างที่กูคิดเลย สาธุจะหลอด จะหลอดช่วยด้วย
คุณพ่อ
ซ่อนกราบ
สวัสดีเช้าที่สดใส แหมเช้านี้มันช่างโล่งสบายจริงเชียว อ้าวสอดเกลน
ค่ะ
morning ลูก morning
สวัสดีค่ะ
ลูกแก้ว
ครับพ่อ
morning ครับ morning
Morning ครับ
ตะกลวง
นี่ครับ
morning ครับ morning อ้าวคุณพี่ morning ครับ morning เอ๊ะนี่จะไปไหนมาไหนกันเนี่ยลูกฮะ
โอ้โหเหลืองไปหมดเลยนะครับ
ชุดพ่อเหรอลูก
เหลืองเต็มที่นอนเลยอะไรเนี่ย
ใครไม่รู้เอาพายสับปะรดมาทาที่เตียงไว้เนี่ย
วะ
ไปไหนกันเนี่ยลูกตื่นแต่เช้าเชียวฮะ
พอดีว่าจะอ๋อพ่อเป็นอะไรครับเนี่ย
เกงในเข้าวินนะลูก ไปไหนกันเนี่ย
จะมากรา บลาพ่อกรอบอะครับ
คุณพ่อ
ไม่เขาที่ ไปไหนกันล่ะฮะ
พอดีว่าพ่อบอกเอาไว้ว่าถ้าตื่นเช้าแล้วให้รีบออกจากบ้านไปเลยผมก็เลยจะมากราบลาคุณพ่อกอบอะครับ
โอ้จะลาไปไหนนี่บ้านพ่อหลังใหญ่โตไม่ต้องไปไหนอยู่ที่บ้านพ่อกินที่บ้านพ่อข้อสำคัญที่สุดลูกสาวพ่อคนเดียวพ่อยกให้พ่อแก้วดูแลไปเลย เถียงจังเลยนะคุณพี่
พ่อพูดจริงเหรอครับ
จริงๆสิลูกนะไม่ต้องกลัวไอ้หนูอยู่ที่บ้านพ่อแล้วกันเดี๋ยวส่วนตัวพ่อขอตัวก่อน
พ่อจะไปไหนล่ะครับ
ค่ะ
จะไปขอพรหลวงพ่อรุ่งเรืองซะหน่อย คุณพี่
ถึงว่า ตอนอยู่ด้วยกันบอกให้ถอดกางเกงในก็ไม่ยอมถอด บอกหนูติดกางเกงใน
คุณพี่ มาเลย
ไม่ไป
ไม่ไปอะไร
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเกี้ยอะไรมาคืนก่อนเต็มที่เลยนะ
ไม่เอาอะ
มาเนี่ย
ไม่เอาอะ
ได้ฉันจนหนำใจแล้วใช่ไหม ต่อไปอีฉันบ้างแหละไป มานี่เลย